สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวเปิดกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าหมุนคลื่น <laughs> เว้าปานกับคลื่นวิทยุเนาะค่ะ ถ้าหมุนมาพ้อ ถ้าเปิดมาพ้อช่องของครูทิพย์นะคะ Thippa Kunnawut นี่กะอย่าเปิดอย่าเบื่อเด้อค่ะ เข้ามาเยี่ยมมาชมให้กำลังใจแหน่ เป็นคนที่หมั่นเติบอยู่เด้อค่ะ พยายามเฮ็ดคลิปมานี่ เฮ็ดมาเรื่อยๆ เข้าปี 2 ปีมาละค่ะ กะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ หนึ่งหลักกะอันก็คือเอาเป็นเพื่อน นี่ค่ะ น้ำตก ลูกแก้วเรียก เอ้า คือเว้าบ่ได้หือมื้อนี้ ลูกแก้วเรียกทรัพย์นะคะ ไปซื้อแพมเพิร์ส ไปซื้อกับข้าวอยู่บิ๊กซีนะคะ พอดีเขาเจ้าโละสต็อก เพิ่นขายราคาถูก <laughs> ครูทิพย์ก็เลยเอามาค่ะ บาดนี้พอดีมีท่อปาดทิ้งไว้ขอหลออยู่หั้นเนาะค่ะ ตะกี้ก็เอาไปตั้งกระถางดอกไม้อยู่ระเบียงเย็นใจเนาะค่ะ ก็เลยยืมมาวางนี่ล่ะ มุมนี้ก็ประดับต้นไม้ต้นไหลไว้อีกละค่ะ ต่อไปก็สิเริ่มรก เริ่มรกบ่ แต่ว่าก็สิ นั่นล่ะ ก็จะเป็นจุดที่จะเอามาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิเสนอมุมนี้แหน่ ต้นไม้ต้นไหลไปแหน่เนาะค่ะ ยามมื้อเช้ามา ถ้าบ่คิดอยู่เด้ค่ะ หมู่เพิ่นอาจจะเบื่อ แต่ครูทิพย์นั่นโลกแคบเนาะค่ะ เลยมีความคิดในใจว่า เอาละ หมู่เพิ่นไปสร้างคลิปอยู่หั้นอยู่นี่ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพิ่นได้ไปเนาะ ช่วงเจ้าของไปบ่ได้ ก็จะเอาคลิปอยู่นำบ้านนี่ล่ะค่ะ ลูกแก้วเรียกทรัพย์นะคะ สาธุ นำทรัพย์นำโชคเข้าบ้านเด้อ นี่ค่ะ ตรงมุมนี้นำเสนอวันนี้นะคะ จุดเด่นอยู่ที่ นี่ โต๊ะกาแฟเก่าแต่ก่อนสีน้ำตาลจำได้อยู่เนาะ บ้านครูทิพย์ทาสีใหม่ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ทาสีบรอนซ์ สีช่างเพิ่นให้เพิ่นซื้อมาทาเหล็กอะนะคะ มันเหลือบาดนี้ ครูทิพย์กะเอามาทาลองเบิ่ง งามบ่ว่าซั่น ทาแล้วก็ประทับใจตั๊วค่ะ บ่ทันได้แห้งเด้ มื้อคืนก็ยกเข้ามาเนาะค่ะ ก็เลยมีฮอยมืออยู่ แต่ว่าก็บ่ได้แต้มดอกค่ะ เอาตามนี้ล่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ไปไสบ่ได้ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเด้อ จักหน่อยสิเปลี่ยนอิหยังอีก ครูทิพย์เฮ็ดคลิปไว้ สิตั้งใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ เบิดมื้อล่ะค่ะ ว่าสิได้จักคลิปเนาะค่ะ แล้วก็จักอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวก็เอาอันนั้นมาใส่ เอานี่มาใส่ เมื่อยก็ไปนั่งพักกินน้ำกินขนม หากับข้าวกับน้ำให้ลุงก็ออกมาอีกนะคะ <laughs> มื้อเช้าก็ได้สองคลิปเด้ค่ะ คลิปนั่งกินกาแฟกับคลิปปลูกต้นไม้ในกระถางบ่ให้น้ำมันไหลมันซึมออก สิเอาไปตั้งในห้องรับแขกไว้ในบ้านนะคะ เอาพวกไม้มงคล ฟอกสารพิษนะคะ ดูดซับสารพิษให้เฮานะคะ พวกลิ้นมังกร พวกเดลี ว่านเรียกทรัพย์นะคะ โอ้ย อีกหลายๆ อย่างนะคะ ครูทิพย์เฮ็ด แล้วก็ซื้อกระถางทุกอย่าง 20 บาทมานะคะ ก็เอาไปตั้ง ก็เฮ็ดคลิปก่อนนะคะ เอาไปตั้งในบ้าน น้ำก็บ่ไหลออก ก็บ่ได้หดดู๋เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นฮากแทงลง เพิ่นก็จะดูดน้ำขึ้นไป เพราะครูทิพย์เอากระถางน้อยๆ ตั้งข้างในให้โปร่งๆ นะคะ ให้เพิ่นแทงฮากได้นะคะ โอ้ เว้าเรื่องระเบียงเย็นใจนี่ จะแม่นเย็นใจอีหลีเด้อค่ะ เย็นใจกว่าเก่าอีหลีเด้ เวลาบ่สำบายใจ เวลาเมื่อยแฮงนะคะ แค่ออกมายืนจอบส่ำนี้ก็มีแฮง ก็เย็นใจเด้อค่ะ <laughs> ครูทิพย์หัวขวัญเจ้าของได้ หัวเราะได้เนาะค่ะ หนึ่งละ มีเนม มีฮัลโหลเป็นหมู่นะคะ ก็มีระเบียงเย็นใจ มีสวนน้อยร้อยพันไม้นะคะ เชื่อบ่ว่าทุกอย่างเฮ็ดขึ้นมา ผู้ลางคนว่า โอ้ ครูทิพย์คือสิมีเงินเฮ็ดเนาะ ก็บ่แม่นค่ะ ใจมัก ใจอยากเฮ็ด ถ้าผู้ใดบ่มาอยู่จุดหนึ่งคือครูทิพย์นะคะ ก็สิบ่เข้าใจดอกว่าเป็นหยังครูทิพย์บ่มีเงินคือเฮ็ดบ้าน ต่อเติมบ้าน คือเฮ็ดนั่นอ้อเจาะไอ้แจ๊ะ เฮ็ดนี่อ้อเยาะไอ้แยะนะคะ มันบ่มีเงิน แต่มันพอดิ้นรนได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ จุดของความเบื่อ เบื่อและไปไสบ่ได้นะคะ เลยหาสร้างความสุขให้เจ้าของ บ่อยู่หมกมุ่น บ่อยู่กับจุดเก่าจำเจ เปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อให้บ่มีช่างเพิ่นมาต่อเติมบ้านให้ ต่อให้บ่มีเงิน บ่มีหม่องหยิบยืมมาเฮ็ดบ้านได้ ครูทิพย์ก็ต้องหาสิ่งที่พอเฮ็ดได้เล็กๆ น้อยๆ มาเฮ็ดอยู่บ่เซาคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เบื่อไว แต่ว่าไปไสบ่ได้ เป็นคนที่อยู่นิ่งบ่เป็น ต้องสร้างความคิดให้เจ้าของ ให้เจ้าของเต็มฟูในสมองตลอดเวลาเนาะค่ะ บ่ให้คิดว่างไปในทางที่เฮ็ดให้เจ้าของห่อเหี่ยวใจ โอ้ย ไปไสบ่ได้ ก็บ่ต้องเฮ็ดหยังหั้นนะคะ บ่แม่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสิยกสองกระถางนี้เข้าไปในบ้านเนาะค่ะ นี่แบบนี้เด้อค่ะ น้ำก็จะไหลลงไปกองอยู่ข้างล่างนะ เห็นบ่ตัวนี้ น้ำก็จะรองไว้ ก็จะเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยนะคะ หรือก็เอาทรายอะเบตมาเทใส่นะคะ ครูทิพย์จะเฮ็ดแบบนี้ อันที่เอาไปวางไว้ข้างใน อู้ มด มด ขนาดมด เฮาไล่ออกจากหม่องหนึ่ง เขาก็ไปหม่องหนึ่ง เขาก็บ่หนีจากครูทิพย์คือกันล่ะค่ะ <laughs> ผู้ลางคนสิว่าครูทิพย์ถ่ายมด สิเว้าว่า โอ้ ชีวิตคนเฮาต้องสู้ เห็นบ่ มดมันก็ยังสู้ สิจั่งซี้เนาะ มันก็ยังสามัคคีกัน ย้ายจากหม่องหั้นไปหม่องนี้ นั่นล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะเนาะ เฮาคือกันล่ะเนาะ โอ๊ย จักแม่นเว้าอีหยังวนไปวนมา นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่สร้างสีสันให้ชีวิตเจ้าของเนาะค่ะ มันก็จะ โอ้ย ท้อแท้เหนื่อย ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยค่ะ ว่าจ่มเมื่อยตลอดนะคะ เอ๊ะ เอาไว้นี่งามบ่วะ บ่เข้า บ่เข้า กระถางบ่ได้ค่ะ เอาไป เอาไป ทิพย์พาเอาไป ไม่ต้องเอามาไว้ตรงนี้ สิเว้าไปยังทั่วโลดเด้อค่ะ สิเว้าไปนะคะ จับสาระได้ก็จับ จับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะ อันหมู่เพิ่นเฮ็ดความสำเร็จโดยการเพิ่นออกไปข้างนอก ไปหาถ่ายมุมนั้นมุมนี้ เรื่องราวต่างๆ สร้างคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ครูทิพย์จะเอาหม่องนี้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะคิดค้นขึ้นมาทีละจุดละจุด สิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้บ่ทิพา สิลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ตอนนี้ภูมิใจแฮงล่ะค่ะ ว่ามีบ้านลักษณะนี้ได้ตามความฝัน ตั้งแต่เช่าบ้านอยู่จนซื้อได้ กะนบกะไหว้รูปภาพพ่อแม่เนาะค่ะ กะอธิษฐาน เชื่ออ้ายที่อยู่ยโสนะคะ อ้ายเพิ่นว่า ถ้าอยากได้อิหยัง ฝันอยากเป็นอิหยัง ให้คิดถึงนั่นอยู่ตลอดเวลา หมั่นคิดถึง หมั่นไหว้ และอธิษฐานว่าอยากเฮ็ด อยากได้ แล้วก็ยามนอนก็ฝันว่าถ้าได้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใด อ้ายเพิ่นเคยว่าแบบนี้นะคะ ก็เอามา บ่ถึงขั้นได้จุดธูปว่าเจ้าของอยากได้นั่นได้นี่คืออ้ายแนะนำดอกค่ะ เอาแค่ใจ เชื่อเพิ่นในจุดหนึ่งคือเอาใจคิดเป็นที่ตั้งนะคะ และพระคุณพ่อแม่นี่แหละค่ะ เฮ็ดให้ครูทิพย์ประสบผลสำเร็จนะคะ ครูทิพย์บ่ได้คิดว่าผลบุญจากการดูแลอ้ายเฮ็ดให้ครูทิพย์ได้มื้อนี้ เพราะว่าครูทิพย์กับอ้ายน่ะเป็นไม้เบื่อไม้เมาเนาะค่ะ ครูทิพย์ฮักอ้ายเด้ เลี้ยงอ้าย ตั้งใจเฮ็ดนำอ้ายดีๆ ค่ะ แต่ว่าผู้อยู่บ้านใกล้ๆ เพิ่นสิฮู้ แล้วครูทิพย์ก็จะมีเสียงฮ้องไห้ด่ากันอยู่ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ซังอ้าย บ่ได้ทำร้ายร่างกายอ้ายนะคะ เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ตีไม้ตีฝา หรือบางทีก็แปะเพิ่นบ้างนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาตั้งใจที่จะทารุณทารกรรมเพิ่นเนาะค่ะ เราทำเพราะความรัก เฮาฮ้าย เฮาบอก เฮาเมื่อย เฮาก็สูนได้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาเซาเมื่อย เฮาก็เฮ็ดดีนำกัน เฮาบ่ได้ซังกัน พื้นฐานความฮักมันเฮ็ดให้เฮาสูนใส่กันได้ค่ะ ฮ้ายใส่กันได้ ยามบ่ได้ดังใจ แต่ว่าด้วยคำว่าความผูกพัน ความฮัก มันจะเฮ็ดจูนให้เฮาเข้าใจ เย็นลงได้ เฮาก็เว้านำกันดี ฮ้ายกันแล้วก็เอาขนมให้กันกินค่ะ จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ บ่เว้าเรื่องต้นไม้ต้นไหล บ่เว้าเรื่องเฮือนซานก็งูไปเว้าเรื่องอ้าย ก็ครูทิพย์มีแค่นี้เนาะค่ะ ชีวิตอยู่ส่ำนี้นะคะ ไปโรงเรียนนี่ โอ้ย หมู่เพิ่นพาทำงาน พาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะค่ะ มีความอบอุ่นอยู่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าเฮากลับบ้าน เฮาก็ต้องมาพ้อแบบเก่าๆ แม่นบ่คะ หนึ่ง พ้อหมาพ้อแมวเฮา ครูทิพย์ก็บ่คือหมู่อีกล่ะค่ะ เลี้ยงหมาก็บ่แม่นว่าหมางามเด้ค่ะ บ้านหมาขี้โรค กินหยังก็แพ้เป็นผื่นเป็นคัน ไอ้ตัวน้อยนะคะ ไอ้ตัวใหญ่ก็เลยพลอยหิวไปนำนะคะ บ้านเลี้ยงแมว แมวก็ขี้โรคอีกค่ะ แมวตาบอดนะคะ ก็เช็ดตาทำความสะอาดให้ ต้องเช็ดตาทำความสะอาด เอาอาหารให้กินนะคะ ก็มาเกือหมา แล้วก็ฟ้าวแล่นไปเฮ็ดนำอ้ายนำ อ้ายก็ป่วยขี้โรค เอ้า ครูทิพย์ก็คนขี้โรค ขี้โรค เจอขี้โรค ได้อยู่กับสิ่งที่เป็นเรียกว่าขี้โรคขี้ภัยอีก ก็เลยอาจจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คลื่นแม่เหล็กเนาะค่ะ จูนให้เฮาเข้มแข็ง เนี่ย ลิ้นมังกรของครูทิพย์เนาะค่ะ จัดมามุมนี้อีกก็ได้บาด ข้างล่าง ข้างล่างเฮ็ดหยังบาด ก็ย้ายตัวนี้ลงมา ตอนแรกเอาไว้เทิงแม่นบ่ วิดีโอก่อนๆ เอาไว้เทิง ย้ายลงมาอยู่ข้างล่าง ตอนนี้บ่มีหยังปลูกแจกันขาวๆ ก็เป็นที่ตั้งก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ไปเอามาแล้วค่ะ ไปเอาลิ้นมังกร พร้อมกับเศรษฐีเรือนในนะคะ มาประดับไว้หม่องนี้ เบิดโควิดมื้อใดละ จะเปิดสอนพิเศษอยู่บ้านอีก ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะค่ะ ครูทิพย์คิดว่า แฟนครูทิพย์เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็ยังเฮ็ดแหวนไปขายตลาดนัดนะคะ ทั้งที่เพิ่นเฮ็ดงานทำงานมา 5 มื้อแล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นได้เงินเพิ่นก็ส่งมาให้ใช้ จักเพิ่นเป็นไผ เพิ่นมาดีนำเฮา ฮักเฮา แล้วเฮาเป็นหยังสิบ่ดีตอบเพิ่นเนาะค่ะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวมาคุยกัน สวัสดีค่ะ
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ